ให้ลุงพล ไม่ว่าจะซื้อหรือฟรี ก็ผิดแล้วก็สามารถเออเออเออรัฐบาลถ้ามันรู้ว่าที่แบบนี้ยกให้คนอื่นนอกเหนือจากเชื้อสายวงตระกูล ก็เท่ากับว่าหลวงยึดเลยก็คือหลวงยึดตั้งนานแล้วยึดมาตั้งแต่ ยึดมาตั้งแต่พ่อของพอลลี่เอ่อ ยึดตั้งแต่พ่อของพอลลี่สละให้ลุงพลแล้วอันคือนั้นอันนั้นอ่ะคือไม่ใช่เป็นของลุงพลเลย ก็กลายเป็นของหลวงไปเลยตั้งแต่ณบัดนั้นมาแล้ว แล้วตอนนี้ ที่ศาลที่ศาล พิพากษาที่ศาลสั่งมาให้เอาสิ่งปลูกสร้างออกทั้งหมดหมายถึงสิ่งอะไรก็ช่างที่ เราไปสร้างไว้บนที่ดินผืนนั้นเออ ทุกอย่างทั้งแต่เขาเขาจุดหมายของเขาคือปู่ปริจิต เออจุดหมายของเขาคือปู่ปริจิตเอาปู่ปริจิตออกในเมื่อเราออกแล้ว เราเมื่อเราเอาออกแล้วเราจะทำความสะอาดหรือไม่ทำก็ได้ เป็นสิทธิ์ของเรา เขาสั่งให้เราออกเราก็แค่เอาออกแค่นี้เอง เราจะขุดหลุมขุดบ่ออะไรทิ้งไว้ยังไงก็ช่างช่างหัวมันจริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยมันเป็นที่ของป่าไม้ไม่ใช่ที่ของใครมันเป็นที่ของหลวงที่ของรัฐ เออเราเราเราไม่สามารถที่จะ เราเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกหรือว่าจะเก็บไว้หรือว่าจะอะไรไม่ต้องทำความสะอาดไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เอาต้นไม้มาปลูกแล้วเออจริงๆไม่ไม่เกี่ยวเลยเพราะที่ตรงนั้นไม่ใช่ของลุงพลไม่ใช่ของใครทั้งนั้นเพราะว่าหลวงยึดไปตั้งแต่ พ่อของพอลลี่อ่ะยกให้ลุงพลไปแล้ว ที่ตรงนั้นไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่ของบ้านไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นอ่า อันนี้คือทำความเข้าใจนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้หรอกก็ฟังจากทนายมาเหมือนกันนั่นแหละเออ กฎหมายมันเป็นอย่างนั้นที่สทกสิ่งที่ทำกินที่ เอ่ออะไรนะ เอ่อสปก เอ่อสปกสทกททบห้า แต่ทเอ่อทเอ่อพทบห้านี้มันยังเป็นไม่ไม่เป็นที่ของใครพทบห้าหมายถึงว่าที่เราไปเสียภาษีดอกหญ้ากันนะอันนั้นไม่มีที่ไม่มีที่ของใครทั้งนั้น แต่ถ้ามันเปลี่ยนจากพทบห้าเป็นสปกก็คือตอนนี้ก็คือมี มีสิทธิ์แล้ว ก็คือมีสิทธิ์แล้วนะครับก็ ที่ตรงนั้น ไม่เป็นเคยของใครทางนั้นเป็นของป่าไม้ ป่าไม้ ให้เอาพยานให้เอาพญานาคปู่ปริจิตออกก็คือเอาออกแค่นี้จบ จะเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ตรงนั้นใครเสือกไปเดินทะเลอะทะล่า ตกลงไปคอหักตายอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีสิทธิ์มาโทษลุงพลนะไม่เกี่ยวนะครับที่ป่าไม้มึงต้องไปคุยกับป่าไม้เอาเอง มึงต้องไปฟ้องเอาป่าไม้เอาเองมันไม่ใช่ที่ของลุงพลเออแล้วก็ ที่บอกว่าขยายถึงวันที่ยี่สิบอ่ะคือขยายการรื้อถอนนะครับ ไม่ใช่ขยายการครอบครองนะครับการครอบครองไม่มีนะไม่มีตั้งแต่แรกแล้วการครอบครองไม่มีตั้งแต่ที่พ่อพอลลี่ยกให้ลุงพลแล้วตรงนั้นน่ะถือว่าผิดตั้งแต่แรกแล้วไม่รู้กี่ปีมาแล้วอ่ะ เออแต่ทั้งหมู่บ้านมันก็เป็นอย่างนี้กันหมดมันก็ซื้อก็ขายก็ซื้อก็ขายก็อยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าลุงพลจะแกล้งมันนะลุงพลรู้ว่าไอ้ที่สวนยางไอ้นี่ไอ้นี่ขายให้ไอ้นี่ไอ้นี่ขายให้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ไปชี้เลยครับโดนยึดแม่งทั้งหมู่บ้านเลยเชื่อดิ แค่แค่แค่ที่สวนยางของมึงน่ะเป็น พ่อมึงเป็นคนทำมาแล้วไปจับจองไว้เพราะว่าทุกอย่างมันมีแต่ใบจองมีแต่สิ่งที่ทำกินที่สวนยางตรงเนี้ย พ่อมึงทำอยู่พ่อมึงจองได้เสือกไปขายให้ไอ้คนหมู่บ้านโน้นอะไรเงี้ยโดนยึดแล้วนะน่ะ ถ้าลุงพลจะแกล้งไอ้พวกนี้นะไปชี้เลยสวนยางนี้ครับ แต่ก่อนเป็นของไอ้กอตอนนี้มันขายให้ไอ้ขอไข่แล้ว แค่นี้มึงยึดแล้ว ไม่ต้องฟ้องเลยเพราะว่า ถือว่าสละการครอบครองแล้ว เพราะว่าใบครอบครองสทกสิ่งที่ทำกินและสปก ให้เฉพาะคนที่มีชื่อเท่านั้นในการที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ไม่ได้ให้คนอื่นที่ไม่มีชื่อ เหมือนลุงพลไม่มีชื่อ ลุงพลถึงสู้สู้ไม่ชนะไงเพราะว่าลุงพลไม่มีชื่อในใบ ใบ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 ที่ทำกินตรงนั้นอะที่ที่ของ คุณครูเขายกให้นะลุงพลไม่มีชื่อไงถึงได้แพ้ไงแค่นี้เองง่ายๆแค่นี้เอง ก็คือมันเป็นกติกาว่าคนมีชื่อเท่านั้นถึงจะทำกินได้ แค่นี้เองนะครับ